สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ในคลิปนี้มาพบกับครูนะครับ คุณครูต้น ครูมาพร้อมกับเนื้อหาในบทที่ 4 เรื่องพลังงาน กับหัวข้อที่ 4.3 เรื่องสารกัมมันตรังสีครับ ก่อนอื่นเลยครับ ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยลองพิจารณาแผนภาพ 2 แผนภาพนี้ก่อนครับ แผนภาพของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์กับโรงไฟฟ้าถ่านหิน นักเรียนเห็นจุดแตกต่างกันไหมครับของ 2 แผนภาพนี้ สังเกตเห็นไหมครับ หลักการทั่วไปของโรงไฟฟ้าครับก็คือจะมีการให้แหล่งพลังงานความร้อนเนี่ยครับไปทำให้เกิดไอน้ำจากนั้นเนี่ยไอน้ำครับก็จะลอยขึ้นไปไปหมุนกับกังหันที่ต่อกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอยู่ทำให้สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาได้ จุดที่แตกต่างกันระหว่างโรงไฟฟ้า2แห่งนี้นะครับก็คือที่จุดนี้ครับที่แหล่งพลังงานความร้อน โดยที่แหล่งพลังงานความร้อนของโรงไฟฟ้าถ่านหินครับก็คือถ่านหินหรือว่าแก๊สธรรมชาติ แต่สำหรับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ครับแหล่งพลังงานของเขาเนี่ยจะเป็นปฏิกิริยานิวเคลียร์ของสารกัมมันตรังสี แล้วตัวสารกัมมันตรังสีกับปฏิกิริยานิวเคลียร์เนี่ยครับหน้าตามันเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนรู้กันครับ ก่อนอื่นเลยครับ นักเรียนต้องรู้จักคำว่าสารกัมมันตรังสีก่อน สารกัมมันตรังสีครับคือสารที่มีนิวเคลียสที่ไม่เสถียรจึงสามารถสลายและก็แผ่รังสีออกมาได้ ซึ่งปรากฏการณ์ครับที่ธาตุสามารถแผ่รังสีออกมาได้เนี่ยจะเรียกว่ากัมมันตภาพรังสี และจากที่ครูได้บอกไปก่อนหน้านี้ครับว่าในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยอาศัยพลังงานจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ของสารกัมมันตรังสี เราจะมาดูกันครับว่าปฏิกิริยานิวเคลียร์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง โดยทั่วไปครับ สารกัมมันตรังสีที่ใช้ในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยครับก็คือยูเรเนียม 235 โดยเริ่มต้นครับเขาก็จะทำการยิงนิวตรอนครับเข้าไปที่นิวเคลียสของยูเรเนียม 235 แล้วเจ้าตัวนิวเคลียสเนี่ยครับก็คือจะแตกออกเป็นนิวเคลียสของธาตุที่เบากว่า ได้นิวตรอนออกมา แล้วก็ได้พลังงานออกมาครับ พลังงานตัวนี้นี่แหละครับที่เป็นตัวให้ความร้อนในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ วิดีโอที่เห็นนี้ครับเป็นวิดีโอที่มาจากแอปพลิเคชัน AR ประกอบหนังสือเรียนของเรา นักเรียนอย่าลืมไปโหลดมาใช้กันนะครับ จากที่นักเรียนได้เห็นไปแล้วครับว่าปฏิกิริยานิวเคลียร์เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง แล้วนักเรียนคิดว่าปฏิกิริยานิวเคลียร์เนี่ยครับจะเหมือนหรือว่าแตกต่างจากปฏิกิริยาเคมีทั่วๆไปยังไงครับ เดี๋ยวครูจะให้สมการประกอบนะครับ สมการแรกครับคือสมการของปฏิกิริยานิวเคลียร์ของยูเรเนียม 235 ที่เราได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ อีกสมการหนึ่งครับเป็นสมการปฏิกิริยาเคมีของปฏิกิริยาการเผาไหม้ของโพรเพนครับ นักเรียนลองสังเกตดูครับแล้วบอกครูหน่อยครับว่าเหมือนหรือว่าแตกต่างกันตรงไหนบ้าง สังเกตเห็นใช่ไหมครับ จุดที่แตกต่างกันคือจุดตัวนี้เลยครับ นักเรียนสังเกตดูครับในปฏิกิริยาเคมีเนี่ยครับธาตุองค์ประกอบในส่วนของสารตั้งต้นครับกับธาตุองค์ประกอบในส่วนของผลิตภัณฑ์เนี่ย จะเป็นธาตุชนิดเดียวกันหมดเลยและมีแค่คาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจน ฝั่งผลิตภัณฑ์ก็มีแค่คาร์บอนออกซิเจนไฮโดรเจนเหมือนกัน แต่สำหรับปฏิกิริยานิวเคลียร์ครับ ในตัวสารตั้งต้นเนี่ยครับจะเป็นยูเรเนียม 235 แต่ผลิตภัณฑ์ครับกลายเป็นคริปตอนแล้วก็แบเรียม ที่เกิดอย่างนี้ขึ้นเพราะอะไรครับ จากที่เห็นไปเมื่อสักครู่ครับ ปฏิกิริยานิวเคลียร์เนี่ยเราทำปฏิกิริยากันที่นิวเคลียสของอะตอมครับ ซึ่งเมื่อนิวเคลียสของอะตอมเปลี่ยนแปลงไปครับก็จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของจำนวนโปรตอนด้วย แล้วจากที่นักเรียนครับได้เรียนมาตั้งแต่บทแรกๆแล้วว่า ถ้าหากจำนวนโปรตอนเปลี่ยนก็จะส่งผลถึงชนิดของธาตุด้วย ดังนั้นเนี่ยตัวปฏิกิริยานิวเคลียร์เนี่ยครับจึงมีการเปลี่ยนแปลงชนิดของธาตุที่เกิดขึ้นในปฏิกิริยานั่นเอง และนี่ก็คือจุดแตกต่างของปฏิกิริยานิวเคลียร์กับปฏิกิริยาเคมีครับ สารกัมมันตรังสีของเราครับถ้าไม่ถูกนำไปทำปฏิกิริยานิวเคลียร์แล้วเนี่ยครับ เขาก็จะสลายตัวไปเรื่อยๆแผ่รังสีไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่เวลาครับที่เขาใช้ในการสลายตัวจะเหลือปริมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยจะถูกเรียกว่าครึ่งชีวิตนะครับ สัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือ T เศษ1ส่วน2ตัวนี้นะครับ ซึ่งครึ่งชีวิตเนี่ยครับ ของธาตุกัมมันตรังสีแต่ละชนิดเนี่ยก็จะไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างเช่นตัวโมลิบดีนัม 99 ครับ โมลิบดีนัม 99 เนี่ยครับ จะมีครึ่งชีวิตอยู่ที่ 3 วัน นะครับถ้าเกิดที่เริ่มต้นครับ มีโมลิบดีนัมอยู่ที่ 10 กรัม เมื่อเวลาผ่านไป 3 วัน โมลิบดีนัม 99 ครับก็จะสลายตัวหายไปครึ่งหนึ่ง จะเหลืออยู่ที่ 5 กรัม และเมื่อเวลาผ่านไปอีก 3 วันครับ ก็จะสลายตัวหายไปอีกครึ่งหนึ่งจะเหลืออยู่ที่ 2.5 กรัมนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างกันครับตัวอย่างการคำนวณของตัวครึ่งชีวิตกัน ในโจทย์ครับตัวอย่างนี้โจทย์เขาบอกว่าโซเดียม 24 ครับเป็นสารกัมมันตรังสีที่มีครึ่งชีวิต 15 ชั่วโมง นักเรียนครับลองเติมข้อมูลในตารางให้สมบูรณ์กันก่อนครับลองหยุดคลิปแล้วลองทำดูแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูเฉลยกันครับ เป็นไงครับทำกันได้ไหมครับ เราลองมาดูเฉลยกันครับ จากโจทย์เนี่ยครับที่จุดเริ่มต้นเนี่ย ให้ตัวโซเดียม 24 นะครับมีมวลอยู่ที่ 100 กรัม เมื่อเวลาผ่านไป 15 ชั่วโมง หรือผ่านไปที่ครึ่งชีวิตของโซเดียม 24 พอดีเลย ปริมาณของเขาครับก็จะเหลือครึ่งหนึ่ง หรือว่าก็คือเหลือ 50 กรัมนั่นเองนะครับ แล้วเวลาผ่านไปเท่าไหร่ครับที่จะทำให้ตัวโซเดียม 50 กรัมเนี่ยครับสลายตัวจนเหลือ 25 กรัม ก็คือสลายตัวหายไปครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับก็คือจะเวลาจะผ่านไปอีก 15 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นจาก 15 ชั่วโมงตัวนี้เพิ่มไปอีก 15 ชั่วโมงก็กลายเป็น 30 ชั่วโมง นะครับ แล้วปริมาณของตัวโซเดียมครับลดจาก 25 ไปเหลือ 12.5 ก็คือสลายตัวหายไปครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะครับดังนั้นเวลาที่ใช้เนี่ยก็คือจะใช้ไป 15 ชั่วโมงเท่ากัน จาก 30 ชั่วโมงนะครับก็จะกลายเป็น 45 ชั่วโมง แล้วเวลาครับจาก 45 ชั่วโมงเนี่ยไปถึง 60 ชั่วโมงเนี่ยครับก็คือเวลาผ่านไปแล้ว 15 ชั่วโมงใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยปริมาณของตัวโซเดียมเนี่ยก็จะหายไปครึ่งหนึ่งเหมือนกันก็จะเหลือที่ 6.25 กรัม เป็นยังไงครับคิดเลขง่ายๆกันเลยใช่ไหมครับ งั้นมาดูโจทย์อีกข้อหนึ่งครับ โจทย์ข้อนี้ครับถามว่าถ้าเริ่มต้นครับมีสารกัมมันตรังสีชนิดหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ 32 กรัม ถ้าผ่านไป 1 วันแล้วตัวสารเนี่ยสลายตัวจะเหลือ 2 กรัม สารชนิดนี้ครับจะมีครึ่งชีวิตอยู่ที่เท่าไหร่นักเรียนลองหยุดคลิปแล้วก็คำนวณดูครับ คิดกันออกไหมครับ ง่ายๆเหมือนกันนะครับข้อนี้ เริ่มต้นครับเราลองเขียนแผนภาพไปเลยว่าการสลายตัวของเขาเนี่ยสลายตัวไปทั้งหมดกี่ครั้งนะครับเริ่มต้นที่32กรัม สลายตัวครั้งแรกก็คือหายไปครึ่งหนึ่งเหลือ16กรัม สลายตัวอีกครั้งก็หายไปครึ่งหนึ่งเหลือ8กรัมเหลือ4กรัมจนกระทั่งสุดท้ายครับสลายตัวจะเหลือ2กรัม นะครับก็คือสลายตัวไปทั้งหมด4ครั้งนั่นเอง ใน4ครั้งครับคือใช้เวลา1วันหรือคือ24ชั่วโมง ดังนั้นครับเราลองมาคำนวณกันครับก็คือ สลายตัว4ครั้งใน24ชั่วโมงดังนั้นครับครึ่งชีวิตก็คือ24ชั่วโมงหารด้วย4ครั้งก็คือ6ชั่วโมงดังนั้นเนี่ยครึ่งชีวิตของสารนี้ก็คือ6ชั่วโมงนั่นเอง ทีนี้ครับเรามาลองดูประโยชน์ของสารกัมมันตรังสีกันบ้างครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ จากที่นักเรียนได้รู้มาในตอนต้นแล้วนะครับว่าในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยใช้ตัวยูเรเนียม235นะครับเป็นตัวแหล่งพลังงานในการ ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับทีนี้ในด้านอื่นๆครับ ยกตัวอย่างเช่นครับในด้านการแพทย์นะครับจะมีการใช้ไอโอดีน131ครับในการติดตามการทำงานของต่อมไทรอยด์ หรือว่านักเรียนบางคนครับอาจจะเคยได้ยินการใช้โคบอลต์60ครับในการรักษาโรคมะเร็งด้วยนะครับ ในด้านอุตสาหกรรมครับผมก็มีการใช้โคบอลต์60เหมือนกันแต่ว่าเขาจะใช้ไปในการเปลี่ยนสีของอัญมณีนะครับ หรือว่าในด้านธรณีวิทยาที่อาจจะมีบางคนเคยได้ยินเหมือนกันนะครับว่ามีการใช้คาร์บอน14ครับในการคำนวณหาอายุของซากดึกดำบรรพ์นะครับ หรือในด้านการเกษตรครับก็จะมีการใช้ฟอสฟอรัส 32 ครับ ในการติดตามการหมุนเวียนของแร่ธาตุในพืชด้วย แต่สำหรับการใช้รังสีเนี่ยเพื่อปรับปรุงสายพันธุ์ของพืชครับ ผลผลิตจากพืชเหล่านั้นครับก็จะมีสัญลักษณ์ตัวนี้ครับเขียวๆตัวนี้เรียกว่าสัญลักษณ์ราดูราเพื่อบอกว่าผลผลิตเหล่านี้ครับผ่านการฉายรังสีมานั่นเอง ทีนี้ครับเราลองมาดูตัว คำถามครับตัวโจทย์ของประโยชน์ของสารกัมมันตรังสีกันบ้าง ในโจทย์ครับบอกว่าคาร์บอน 14 เนี่ยมีครึ่งชีวิตอยู่ที่ 5,730 ปี ถ้าตรวจซากพืชชนิดหนึ่งแล้วครับพบว่ามีปริมาณคาร์บอน 14 เนี่ยเหลือร้อยละ 25 ซากพืชโบราณนี้เนี่ยจะมีอายุกี่ปี ลองคำนวณดูครับง่ายๆเหมือนข้อก่อนหน้านี้เลย เป็นไงครับคิดกันออกไหมครับ ข้อนี้นะครับเริ่มต้นเนี่ย เราก็จะทำการวาดแผนภาพเหมือนกันนะครับแต่เริ่มต้นของเราจะเป็นร้อยละ100เพราะว่า ในโจทย์เนี่ยให้มาเป็นร้อยละใช่ไหมครับ เริ่มต้นก็จะเริ่มต้นที่ร้อยละ100นะครับสลายตัวครั้งที่1ครับเหลือร้อยละ50สลายตัวครั้งที่2เหลือร้อยละ25นะครับแสดงว่ามีการสลายตัวไปทั้งหมด2ครั้ง แล้วก็เอาจำนวนครั้งครับมาคูณกับครึ่งชีวิตของคาร์บอน14ครับก็คือ คูณกับ 5,730 ก็จะได้ว่าซากพืชโบราณนี้เนี่ยครับจะมีอายุอยู่ที่ 11,460 ปีนั่นเอง แต่นอกจากประโยชน์ครับที่ได้บอกไปทั้งหมดแล้วเนี่ยสารกัมมันตรังสีเองก็มีโทษเหมือนกันครับ โดยโทษของสารกัมมันตรังสีที่จะเกิดขึ้นเนี่ยครับส่วนใหญ่ก็คือจะเกิดจากการได้รับปริมาณรังสีที่มากเกินไป นะครับ ในช่วงต้นครับถ้าเกิดว่าได้รับปริมาณรังสีเนี่ยในปริมาณน้อยๆก็อาจจะเกิดแค่อาการคลื่นไส้หรือว่าอาเจียนเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าได้รับในปริมาณมากเลยเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับ ส่วนในระยะยาวครับถ้าเกิดได้รับปริมาณรังสีสะสมในระยะยาวเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดเนื้องอกหรือว่าเกิดโรคมะเร็งหรือว่าในบางคนครับก็อาจจะทำให้เกิดความผิดปกติทางพันธุกรรมได้เลยนะครับ พอได้ยินตัวโทษของเขาแล้วเนี่ยครับ นักเรียนบางคนอาจจะรู้สึกกลัวไปเลยก็ได้ แต่นักเรียนรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในทุกๆวันของคนเราครับ มีการเจอกับรังสีอยู่แล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ครับรังสีคอสมิกนะครับเป็นรังสีที่มาจากดวงอาทิตย์ เราได้รับกันครับในปริมาณ 0.39 มิลลิซีเวิร์ตต่อปีอยู่แล้วหรือแม้แต่ในอาหารครับก็มีปริมาณรังสีอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วทีนี้ครับ ต้องรับในปริมาณเท่าไหร่ครับถึงจะเรียกว่าอันตราย ก็มีคณะกรรมการระหว่างประเทศครับเกี่ยวกับการป้องกันรังสีเนี่ยเขากำหนดไว้ว่า ปริมาณรังสีครับที่มนุษย์จะได้รับเนี่ยสะสมโดยไม่เป็นอันตรายเนี่ยก็คือไม่ควรเกินที่50มิลลิซีเวิร์ตต่อปี แต่ถ้าเกิดว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆครับ ต้องทำงานกับสารกัมมันตรังสี เราก็ควรมีอุปกรณ์ป้องกันที่เหมาะสมครับเพื่อป้องกันตัวเราไม่ให้ได้รับอันตรายจากรังสีนั่นเองนะครับ อย่างเช่นครับการสวมชุดป้องกันส่วนบุคคลครับที่มิดชิดนะครับเพื่อป้องกันการสัมผัสตัวรังสีนะครับ หรือว่าตัวอุปกรณ์ที่ทำงานกับสารกัมมันตรังสีครับก็ต้องมีตัวสัญลักษณ์ตัวนี้ครับตัวสัญลักษณ์รังสีเนี่ยติดไว้ด้วยนะครับ สำหรับสารกัมมันตรังสีที่ใช้เสร็จแล้วครับก็จะกลายเป็นกากกัมมันตรังสี ก็ต้องมีวิธีการจัดการที่เหมาะสมครับยกตัวอย่างเช่นการฝังใต้ดินครับที่มี ชั้นป้องกันรังสีเนี่ยหลายๆชั้นหรือว่าเอาไปฝังใต้ทะเลลึกห่างไกลชุมชนนะครับเพื่อป้องกันการรั่วไหลของรังสีนั่นเอง ทีนี้ครับเรามาสรุปบทเรียนที่ได้เรียนในบทนี้กันนะครับ อย่างแรกเลยครับสารกัมมันตรังสีเนี่ย ก็คือสารที่มีนิวเคลียสที่ไม่เสถียรนะครับจึงเกิดการสลายแล้วก็แผ่รังสีออกมาได้ แต่ปรากฏการณ์นะครับที่สารสามารถสลายตัวแล้วก็แผ่รังสีได้เนี่ยจะเรียกว่ากัมมันตภาพรังสีนะครับ คำว่าครึ่งชีวิตครับครึ่งชีวิตก็คือระยะเวลาที่สารกัมมันตรังสีเนี่ยสลายตัวจนเหลือปริมาณครึ่งหนึ่งจากปริมาณเดิมนะครับ ตัวอย่างประโยชน์ของสารกัมมันตรังสีครับก็อย่างยกตัวอย่างเช่นการใช้เป็นแหล่งพลังงานในการผลิตกระแสไฟฟ้าการติดตามและรักษาทางการแพทย์นะครับ การติดตามความสมบูรณ์ของพืชหรือว่าการเปลี่ยนสีอัญมณีหรือว่าการหาอายุซากโบราณนะครับ ตัวอย่างโทษของสารกัมมันตรังสีครับอย่างเช่น การทำให้เกิดโรคนะครับทั้งเฉียบพลันแล้วก็เรื้อรังนะครับ การทำให้เกิดโรคทางพันธุกรรมหรือว่าการทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตนะครับ และการป้องกันอันตรายครับจากกัมมันตภาพรังสีทำได้โดยการสวมชุดป้องกันเมื่อต้องทำงานกับสารกัมมันตรังสี การติดสัญลักษณ์ รังสีครับไว้บนอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้งานนะครับหรือว่าการฝังกลบกากกัมมันตรังสีเนี่ยใต้ดินหรือว่าใต้ทะเลลึกเพื่อป้องกันการรั่วไหลนั่นเองครับ และสำหรับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปสุดท้ายครับของบทที่ 4 เรื่องพลังงาน แล้วก็ยังเป็นคลิปสุดท้ายครับของเนื้อหาในวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพเล่ม 1แล้ว นักเรียนสามารถไปสืบค้นหาข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมที่ได้เรียนจากบทเรียนได้นะครับหรือว่าสามารถย้อนกลับไปทบทวนความรู้ในคลิปต่างๆได้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ครับก็สวัสดีครับ